สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับข่าวสารประจำสัปดาห์กับ TOW Journal ซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยเรามุ่งเน้นไปถึงข่าวนอกวงการซะส่วนมากเลยทีเดียวสำหรับต้นรายการนั้นเนี่ยหวังว่าทุกท่านคงจะสนุกสนานและเต้นแรงเต้นกาไปกับเชียร์ลีดเดอร์ของเราในสัปดาห์นี้นะครับว่าแล้วเนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีอะไรเนี่ยชวนน่าติดตามกันบ้างสำหรับ TOW Journal มาถึงข่าวที่1เลยนะครับต้องบอกว่าเป็นข่าวซุบซิบวงในเลยก็ว่าได้กับประธานค่ายอย่างโทมัสหรือมินที่เรารู้จักกันดีนั่นเองซึ่งเจ้าตัวเนี่ยแอบซุบซิบบอกมาว่ากำลังสมัครเข้าเป็นพ่อพิมพ์ของชาตินะเพื่อทำลายอนาคตของประเทศให้พินาศย่อยยับเลยนะโรงเรียนสารศาสตร์นะแต่เป็นสาขาไหนเนี่ยต้องขออุบอิบไว้ก่อน ซึ่งทางทีมงานเองเนี่ยก็พากันยุยงส่งเสริมกันอย่างมากมาย ให้โทมัสเนี่ยนำ TOW ไปเผยแพร่แก่เด็กนักเรียนเนี่ยเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ไปในตัวด้วยโดยมีเงื่อนไขว่าหากนักเรียนคนใดอยากได้รับเกรดงามๆเนี่ยก็ให้เร่กันเข้ามาสมัครและขยัน active กันบ่อยๆนะแต่ทว่าเนี่ยทางเจ้าตัวเองก็เปรยออกมานะว่าไม่ใช่หนทางที่ดี ซึ่งตัวของมินเองเนี่ยอยากจะแลกเกรดกับนักเรียนเนี่ยตามแบบฉบับสากลทั่วไปมากกว่าไม่ว่าจะเป็นนักเรียนเพศไหนก็ตามนะพร้อมจะแลกเกรดได้ทุกเมื่อเลยนะซึ่งเจ้าตัวก็ลงท้ายมาด้วยว่าล้อเล่นนะ ซึ่งทางทีมข่าวเองก็ต้องขออวยพรให้มินเนี่ยประสบความสำเร็จและได้รับสิทธิ์เข้าไปทำลายอนาคตของชาติต่อไปด้วยประการฉะนี้นั่นเอง สำหรับข่าวต่อมานะครับต้องบอกว่าแวะเข้าไปเกี่ยวพันกับบทนักมวยปล้ำกันบ้างนะในสัปดาห์นี้เนี่ย ที่ผ่านมานะ The Harlem เนี่ยก็ได้รับการไถ่บาปแบบไม่ทันตั้งตัวจากสตันและลีออนโดยทั้งคู่เนี่ยหมายมั่นว่าจะนำพา The Harlem เนี่ยกลับสู่นรกภูมิเนี่ยเพื่อรับกรรมอย่างเร่งด่วนทันทีนะฐานทำผิดศีลมันทุกข้อเลยทีเดียว แต่หลังจากเทปนั้นจบลงไปเนี่ยดราม่าก็ได้ออกมาฉลองควันหลงนะการป้องกันแชมป์จากศึกสงครามข้ามค่ายพร้อมกับบอกว่าเขาเนี่ยไม่ถือโทษ2คนนั้นแต่อย่างใดแต่ก็ไม่รู้ว่าตัวเฟร็ดเองเนี่ยจะเห็นตรงกันหรือเปล่านะเพราะว่าเฟร็ดเนี่ย ได้ข่าวว่าติดสาวสิยกใหญ่นะจึงทำให้ทั้ง2คนเนี่ยทั้งดราม่าและเฟร็ดเนี่ยไม่ค่อยได้คุยกันมากนะในช่วงนี้นะ จากนั้นเนี่ยดราม่าก็ตามไปฉลองกับสาวๆอย่างหน้าตาเฉยเลยพร้อมกับหุ่นขี้ผึ้งของเฟร็ดที่ดราม่าทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อใช้เล่นมุกแปลกๆนะซึ่งงานนี้มีเสียงบ่นๆมาจากทางโทมัสด้วยนะว่า The Harlem เนี่ยตั้งใจจะเปลี่ยน TOW ของเขาให้กลายเป็นซ่องหรือยังไงนะซึ่งไม่แน่นะว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะเห็น TOW ในรูปแบบใหม่ก็ได้ในการปล้ำนัวชายหญิงผสมปนเปกันนะจากที่เราเห็นชายปล้ำชายกันมาทั่วไป ต่อเนื่องเครื่องไม่ร้อนนะครับกับข่าวต่อมาเลยนะต้องบอกว่ายังอยู่กับทางเรื่องราวของเซนิสนะเมื่อชีสมาสเตอร์เนี่ยปรากฏตัวออกมาทำร้ายวอล์ฟเนี่ยตามที่หลายคนได้คาดการณ์กันเอาไว้แถมเจ้าตัวยังโพสต์ข้อความผ่าน High Five ด้วยนะว่า วอล์ฟเนี่ยไม่ต้องสงสัยหรอกนะว่าเบอร์โทรแกเนี่ยมันไปอยู่บนเว็บเกย์ได้ยังไงงานนี้เนี่ยแกต้องขอบใจชีสมาสเตอร์คนนี้ซะแล้ว ซึ่งในที่สุดเนี่ย Wolf ก็ได้รู้ตัวการสักทีว่าใครเนี่ย เป็นคนโพสต์และทำไมเนี่ย Wolf เขาต้องเปลี่ยนมือถือเนี่ยและเปลี่ยนเบอร์มือถือด้วยนะหลังจากที่มีริงโทนดังเนี่ยสายแทบไหม้เพราะว่ามีใครก็ไม่รู้โทรมาเยอะแยะมากมายนะแล้วก็มีการโพสต์โต้ตอบข้อความของชีตผ่านทาง Twitter ด้วยนะซึ่งมีใจความว่า ทำพูดดีไปเถอะมึงแชมป์โลกอย่างโวฟคนนี้เนี่ยไม่ใช่จะยอมใครตามตุ๋ยได้ง่ายๆระวังหลังเอาไว้ให้ดีก็แล้วกันเพราะว่าหมาเนี่ยไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนมันสามารถแหวงกัดได้ตลอดเลยทีเดียวงานนี้เนี่ยหวังว่าเราคงได้เห็นแมตช์หยุดโลกกันแล้วแน่ๆซึ่งทางทีมงานรวมไปถึงคนดูหลายท่านเนี่ยต่างก็ลุ้นเช่นกันนะให้ทั้งคู่เนี่ยได้เจอในศึก Revenant ที่จะถึงนี้ในการปล้ำแบบฆ่าได้ยามไม่ได้กันทั่วหน้าเลยทีเดียว มีข่าวกับทางเซนิสกันไปแล้วนะครับข่าวนี้เรามาถึงข่าวคราวทาง Atlantis กันบ้างซึ่งสำหรับนักมวยปล้ำที่จับตามองนะที่น่าจับตามองอย่าง Black Lion The Hook เนี่ยก็ยังคงเป็นเต็งหนึ่งอยู่เหมือนเดิมวันยังค่ำนะครับกับสิงโตมีหนวดคนนี้ จากการจัดอันดับนักมวยปล้ำนะโดยเช็คจากความน่าสนใจในโพลสำรวจเนี่ยพบว่าอันดับหนึ่งได้แก่ The Hook ที่มีกิมมิคชัดเจนและมีฝีปากที่น่าสนใจเลยทีเดียวส่วนอันดับ2ตามมาได้แก่ Excel Burn ที่ยังคงเป็นตัวเต็งตามฐานเสียงของแฟนคลับนะหลังจากที่โดนเลื่อนขั้นให้ลงมาอยู่ใน Atlantis ส่วนอันดับที่3เนี่ยตกเป็นของตัวตลกคนนี้นะครับกับ Harold Hammond นะซึ่งเป็นตัวตลกที่ชอบเล่นมุกตลกร้ายๆ แอบแฝงเขาเรียกว่าแอบแฝงความชั่วร้ายเข้าไปด้วยนะ ซึ่งก็เป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนไม่น้อยเลยทีเดียวจึงได้รับการโหวตให้เป็นอันดับที่3ส่วนอันดับที่4เนี่ย ตกเป็นของอเล็กซานเดอร์ ซึ่งมีความสดใหม่และด้วยลุคของจักรพรรดิเองเนี่ยทำให้ตัวเขาเองเนี่ยเริ่มมีฐานเสียงและแฟนคลับใน Atlantis อยู่บ้างแล้วส่วนอันดับที่5ฟังไปก็อาจจะไม่เชื่อนั่นก็คือ Shark Wow นั่นเอง ซึ่งคนนี้เนี่ยไม่น่าจะติดโผมากที่สุดนะแต่ด้วยกิมมิคและความโดดเด่นนะทำให้แฟนๆของ Atlantis เนี่ยกลั้นใจไม่ไหวเนี่ยที่จะต้องจรดปากกาโหวตให้กับชายหรือ อาจจะเรียกได้ว่าหญิงนะคนนี้จนติดอยู่ในอันดับ5เลยทีเดียวสำหรับ Shark Wow คนนี้ ซึ่งสัปดาห์หน้าเนี่ย ใครจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ยังไงกันบ้างเราก็ต้องติดตามกันเรื่อยๆนะกับสำนักข่าวที่นี่ที่เดียวเท่านั้น เสร็จแล้วเราก็วกกลับมาที่เซนิสกันบ้างนะกับข่าวของชายคนนี้เลยตำนานมีชีวิตอย่างโซล โดยมีข่าวลือกันมาหนาหูว่าโซลนั้นเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตอยู่เล็กน้อยหลังจากที่อาการบาดเจ็บที่คอเนี่ย ลามไปถึงส่วนสมองด้วยนะซึ่งทางเจ้าตัวก็ออกมาปฏิเสธอาการดังกล่าวพร้อมกับด่ากราดพวกสอดรู้สอดเห็นเสียยกใหญ่เลยทีเดียวนะยิ่งกว่าลีน่าจังด่าซะอีกแต่อย่างไรก็ดีนะมีนายแพทย์คนหนึ่งเนี่ยซึ่งไม่ประสงค์ออกนามได้อ้างตัวว่าเคยเป็นแพทย์ที่รักษาอาการของโซมาก่อนพร้อมกับให้สัมภาษณ์ว่า ดังนี้นะครับ โซเนี่ยตำนานมีชีวิตคนนี้ หลังจากบาดเจ็บที่คอนั้นทำให้เซลล์สมองบางส่วน ที่เกี่ยวข้องกับความทรงจำของเขาเนี่ยได้รับการกระทบกระเทือนเสียหายไปด้วย ซึ่งผมเนี่ยต้องอธิบายว่ามันอาจส่งผลให้ความจำบางส่วนของโซนั้นเนี่ยผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง และอาจมีการสร้างความทรงจำทดแทนขึ้นมาใหม่จากจินตนาการของโซเอง ซึ่ง อาจมีตัวบุคคลที่มีชีวิตอยู่จริงแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่ความจริงมาเกี่ยวข้องเชื่อผมเถอะ ผมเป็นทันตแพทย์มานานแล้ว ก็ข่าวอันนี้จริงเท็จมากน้อยแค่ไหนเราไม่รู้กันได้นะซึ่งก็ต้องคอยติดตามดูกันเองละกัน ข่าวสุดท้ายนะครับที่พลาดไม่ได้เลยกับการโปรโมทศึกใหญ่อย่าง Revenant ซึ่งการต้อนรับเนี่ย เขาเรียกว่าได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีเลยทีเดียวกับศึกที่ รับการกลับมาของนักมวยปล้ำศิษย์เก่าทั้งหลายรวมไปถึงศิษย์ใหม่ที่คาดไม่ถึงอย่างคุณสมชายที่นำทีมขนพลพรรคมาเพียบเลยนะซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นศิษย์เก่าของ TOW ทั้งนั้นเลยโดยโปสเตอร์นั้นเนี่ยสีสันบาดใจสวยงามมากกับโทนสีม่วงซึ่งเป็นสีที่ลึกซึ้งนะส่งผลทางอารมณ์ได้ทั้งร้อนและเย็นในคราวเดียวกันเลยทีเดียวต้องบอกว่า เป็นโปสเตอร์ที่ flow กันมากที่ค่อนข้างจะเข้ากันมากเลยทีเดียวนะและมาพร้อมกับโปสเตอร์ที่เห็นได้ก็บ่งบอกทันทีว่าเป็นการประจันหน้าระหว่าง คุณสมชายกับคุณสไตรเกอร์นั่นเองงานนี้เนี่ยแค่โปสเตอร์ก็สวยงามขนาดนี้แล้วบรรยากาศ Homecoming เนี่ยจะสวยงามขนาดไหนในวันจริงเนี่ยคงต้องไปติดตามกันเอาเองแล้ว เอาละครับจบไปสำหรับสรุปข่าวเด่นในสัปดาห์นี้นะซึ่ง ทีมงานเนี่ยขอลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังไปณบัดดลเลยละกันนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาซึ่งขอลาไปด้วยการจัดอันดับนักมวยปล้ำ Top 5 ของเซนิสประจำสัปดาห์นี้กันเลยก็แล้วกันแล้วไว้พบกันใหม่เทปหน้านะครับผมสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนครับ